สวัสดีค่ะวันนี้ร้านเรานะคะก็มีสินค้าใหม่นะคะมานําเสนอให้กับลูกค้านะคะรายการใหม่ของเราวันนี้นะคะก็คือมุลล้งลนยลอมสีฟ้าขนาดหน้าต้างนะคะมีดังนี้เลยค่ะ1ตารางนิ้วนะคะจะมีทั้งหมด16ตาคือจํานวน16เส้นแนวตั้งและ16เส้นแนวนอนไข่กันเป็นจานวนทั้งหมด16ตาค่ะ90้าซนติเมตร1น0ซนติเมตร200ซนติเมตร300ซนติเมตร ด้านข้างของตัวสินค้านะคะมีการผัดเย็บอย่างดีนะคะไม่ฉีกขาดง่ายาและไม่หลุดยุ่ง่ายอย่างแน่นอนนะคะการใช้งานสามารถใช้งานคุมแปลงผักใช้ล้อมสัตว์ใช้คุมโรงเรือนและใช้งานอื่นๆได้อีกมากมายเลยค่ะหากลูกค้าท่านใดน,นะคะสนใจสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านนะคะสามารถติดต่อได้ตามแทบด้านล่างนะคะหรือว่าฝากกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดสินค้าและก็คลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ